ตึ้ม ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตานายหวยรามมารายงานตัวครับผมกับผู้ใดบุนี่ <laughs> เซียนแซมแซม
แชมป์ทางไกล
<laughs> พอกันอีกแล้วครับผมแซมตั้งไก่เอาได้สู้ตลอด
เชิญชวนเชิญชวนเด้อวันที่สาม
แซมนี่ อ่าวันที่สามไปไหนครับ
ไปเชียงรายเด้อ
เชียงรายโอ้
ของใหญ่ของใหญ่
ของใหญ่ครับผม
ยี่สิบห้าเซนต่ำกว่านั้นไม่ต้องเอาไป
ไอ้เฮาจะไปเอาแซมคือเขาต้องเป็นของเฮา พี่น้องนี่ปลาตันรถเจียวครับผม
เก้าโล เก้าร้อยกิโลเก้าร้อยกิโล
เก้าร้อยกว่าโลเพิ่นสิไปครับผมพี่น้องครับนี่นี่การจะมาพ่อครับปลาตันรถเจียวครับพี่น้องเสี้ยนเหหลายหลายสะดุ้งความครับ เนี่ยปลาตันมือนี่สิมาชนสะดุ้งครับ เพิ่นบอกว่าบ่ย่าน สู้เลยครับผมแต่ว่านี่เสี้ยนสะดุ้งมาหลายหลายครับผมเข้ามาอยู่บ้านในโน่น ศรีสมพรครับผม เอ่อบ้านโน่นศรีสมพรครับ ตำบลเสือเพอกุมภาวาปีครับผมอุดรธานีครับ เบิ่งเอาครับผมรถจอดมีบ่พ่อนะครับ พูด เข้าไปข้างในอีกครับผม บ่อบักง่ายหนึ่งมีเขาเจ้ากำลังกินข้าวกัน โอ้ขันบ่ข้าหัวนี่ผมไปกินน้ำมาได้อนี่ โอ้ยทีมงานนี่ พี่น้อง เบิ่งขากล้องบุด้วยนี่ป้าโต แซ่บๆครับผม ครับผมพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันแล้วครับผม เตรียมตัวลงจะไปทำการกันแล้วครับ อีกจังหวะเพื่อจะเปิดทำการครับผม ราคาก็ตามเพื่อนบอกหัวคลิปนั่นแหละครับ บ้านโน่น ศรีสมพรครับผมตำบลเสือเพอ กุมภาวาปี อุดรธานีครับผม ก็จะเป็นสะดุ้งส่วนมากครับแหก็มีอยู่แต่ว่าส่วนหน่อยครับผม ติดตามครับ ที่มียังขึ้นโชว์บ่ครับผมโอ้ย้อนแสงทางนี้พี่น้อง ขั้นที่ยับไปผุนกับไทยอีสานมันอยู่ครับพ่อใหญ่โบ ผมก็เลยขยับมานี่ครับ เอาบ่แน่หรอกครับผมอาจมีช็อตเด็ดก็ได้อยู่แถวนี่ติดตามครับผมพี่น้อง อีกบ่โดนอีกบ่โดน พี่น้องมีกระโดดแล้วครับผมตัวแรกครับผมพี่น้องมีกระโดดมีกระโดด เอา เอา
มาพี่มาฟังพี่
เริ่มเลยครับผม ลุยแล้วครับพี่น้อง เวลาที่รอคอยเริ่มเปิดมาครับผมโยกแล้วครับตั้งแต่จี เออเอาเอาเอาขอ ขอครับขอทั้งไหนจียกทั้งไหนจีห้องครับผมมิด <laughs> มันคือมิดทั้งเขา พี่น้อง คือมิดคือมิด
ยาวสิแหลกคือบ่ดงล่ะ
ทางนี้มีห้องครับผม เออ เออ ทางไหนห้องทางไหนห้องครับผม มามามา กระโดดของไผ่โอ้ยโอ้ยกระโดดอีกครับผมกระโดดอีกกระโดดอีกครับผมพี่น้องเอา เอา เอา โดดทั้งบุญครับผมพี่น้องอยู่ไกลบุญโดดโอ้ยกระโดดโอ้ยทั้งผียัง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 แล้วเริ่มถึงทั้งนี้ครับผม เออเริ่มถึงทั้งพี่เริ่มถึงทั้งพี่ มันมันมวนมวนครับผมสะดุ้งถือครับผมทั้งนี้ก็กระโดดอยู่ใกล้นี่เอา ทางพี่ถือทางพี่กระโดดทางพี่กระโดดโอ้ยทางบุญกระโดดเอาอยู่ใกล้นี่ครับผมพี่น้องเอาเอาอย่างมุน อยู่บ่อยู่
อยู่บ่อยู่
อยู่บ่อยู่ครับผมอยู่ไสล่ะ บ่อยู่ครับผมเอาไหมเอาไหม รอรุ่นครับผมรอรุ่นมันที่กระโดดครับ เอากระโดดอีกครับผม เอา โอ้ทางนี้ว่นได้อยู่ ให้ได้ไปยังครับคือห้องครับผมว่าปรากฏข้างว่าสั้นพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ้งก็ดู
หางแดงๆปากแดงๆ
ปรากฏข้างครับผมมันมันครับป้าดพี่น้องผู้มันปรากฏข้างครับผม เอา โอ้โอ้โอ้นี่นี่ผู้มันปรากฏข้างครับผมสะดุ้งเพิ่นกระบัง <laughs> เออ นี่ครับปรากฏข้างครับผมป้าโตมันครับ หมานี่หลีทั้งบุญห้องยัง ทั้งบุญห้องยัง ยกครับผมท่านบ่บ่ท่านครับ ผู้ใดจียกผู้ใดจียก ย้อนแสงครับผมพี่น้องโอ้ยย้อนแสงก็ต้องเบิ่งเอาเอาเร็วเร็วเร็วทั้งเฮาครับผมยกยกอยู่มาอยู่ โดดครับผมโอ้ยไปไปเร็วเร็วเร็วของผู้ใด บ่ไอ้ลง <laughs> เอาขึ้นเบิ่แล้วครับผมพี่น้องท่านนี้ โอ้ย เอาไปเบิ่งครับผม เบิ่งสะดุ้งไงนะครับ สะดุ้งไงกำลังตักครับผมถือหลายหลายครับนี่ พี่น้อง นี่ครับเข้าไปเบิ่งครับผม ถือหลายครับพี่น้องกำลังตักกำลังตัก คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ อีกฝั่งหนึ่งวันตากยวนครับ เออปลากระโดดครับผม พี่น้อง มวนเป็นมวนครับทั้งนี้ มวนเป็นมวนครับพี่กองเชียร์ปะโถเฮาบ่ต้องเบิ่งโอ้ยถึงไหลแต่ว่าเขาเจ้ามวนมวนครับผมนี่ นี่ครับ ปลาจีนครับผม โอ้กองเชียร์มวนเป็นมวนครับทั้งนี้ เดี๋ยว ป่าบ่ต้องเบิ่งครับเบิ่งกองเชียร์ก่อนนี่ พี่ ห้องแซวแซวเลยครับผมโอ้ยมวนขนาด เออ โอ้ มวนมวนครับทั้งนี้มวนป่าก็ได้คนก็มวนมีความสุขไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกครับรออีกว่าอยู่บ่ อยู่อยู่ครับผมยังสาม ยังยังสี่ตัวโอ้ยพี่น้องครับผมเอาเอากระโดดครับ อยู่นี่ไม่มีสะดุ้งยกบ่ผู้ใดเจ้าของไปใช้แล้วนี่ ห่วย เจ้าของอยู่ไสโอ้ยท่านผู้กระโดดครับผมพี่น้องโอ้ย เอาพี่น้องทั้งนี้กระโดดทั้งนี้กระโดดเอา มาแล้วครับมันจะมาทางพี่แล้ว เอา มึงไปยกถือกี่หลีมองนั่นโอ้ยทั้งหลังมึงก็ห้องบาดนี่ <laughs> จีออกครับผมเอาออกออกออก อยู่ใกล้ยกแล้วครับผม บ่มีหยังครับ บ่โดดบ่ดงเลยเบิ่งตัวพุ่นไปก่อน
อ้าวผู้อยู่ใกล้ๆนี่ก็เอาให้เพิ่นได้ไล่สดแน่ๆออก
<laughs>
ผู้อยู่ใกล้ๆนี่
เอาเอาเอาว่าถือป่าครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจียวยังขึ้นมาสู้ครับ วุ่นว่าโดดข้างหลังวุ่น โอ้หนึ่งสองสามเอาพี่น้องครับผมโอ้ยสามครับสาม โอ้มันหมานครับมันหมาน ป่าป่าเมืองนอกครับป่าเมืองนอก จัดไปครับผม ขั้นสมแซ่บ เออ โอ้ยทางนี้เพิ่น โอ้หุ่นยกสะดุ้งครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปบ้างไปบ้าง พูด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 เสียงแดงอยู่พุ่นครับเต้นดงแดงแดงเลยครับผม พี่นี่ นี่ครับ แต่ว่าเขาเจ้ายกซ้ำนั่นครับผมเขาเจ้าบ่ยกขึ้นสูงกว่านั้น เออแล้วเพิ่นก็จิตักเอาครับผม
เพิ่นคือบ่ยกให้ให้ให้ ชาวบ้านเบิ่งแน่อยากเบิ่งตกปลาแหน่
<laughs> เออ เอาเอาให้เพิ่นตักไปครับผมรู้แล้วว่าเพิ่นได้หลายครับนี่ผู้หนึ่งกำลังสิยก อยู่ อยู่อยู่ครับอยู่ เอออยู่ครับอยู่ตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยข้างในห้องอีก พี่น้อง เดี๋ยวต้องนอนห้องทั้งนี้ห้องอยู่ครับ พูนข้างไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ย้ายไปเรื่อยๆครับผม ข้างในห้องย้ายไปทั้งนั้นแหละ ก็อย่ามวนครับ ไหนมันคือห้องแท้ป่าอีหยังครับผมถือของเพิ่น ตากตากปลาจีนใหญ่บ่ครับผมพี่น้องตัวใหญ่อีหลีครับผม นี่ครับให้เบิ้งให้เบิ้งครับนี่กำลังตักเขานี่ครับผม ตัวใหญ่อีหลีครับ แม่นปลาจีนใหญ่บ่หรือปลาหยังครับผม หรือว่าปลาบึก เอ่อเข่าบ่ได้เลยบานนี่ ข้าจูลูเลยครับผม ข้าจูลูเลย <laughs> ยากเลยครับผมพี่น้องยากเลย เขากับบ่เขาลงกับบ่ลง เออมีผู้ใดถืออีกบ่ครับผมพี่น้องมีมีคนถืออีกบ่ มีถือที่หันไปทันทีครับผม
ตัวนี้เนาะ
หมานครับนี่คือคนหมานที่ปลาบึกปลาบึกก็มีครับอืมบึกหนึ่งตัวครับผม ตัวใหญ่ๆครับ
สามร้อยพอดีแม่ร้อยเดียวแม่เอ้า
เอา เพื่อที่ขายกันอู้ทักบุญห้องครับผมพี่น้องมามาติดตามครับผม
หรือว่านี่แล้ว
ไปต่อไปต่อเข้ามาเร็วๆเร็วๆ ปลากำลังห้องคนกำลังห้องได้ปลาครับผมมามามา
เอาว่าแม่ขายถือ
ถือว่าสุดยอดครับผม
ขายโลสี่สิบนี่แต่เอาทั้งสาม
นี่งานผลงานสะดุ้งนะครับพี่น้อง
โลสิบ
ผลงานสะดุ้งครับผมพี่น้อง
โอเคครับสิบสองกับสิขายมือนี่
ใส่ปลาจีนเป็นแบบใดเนี่ย
ดึงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ป้าดได้หลายได้หลาย
นี่เด้ไปกิน
ตัวใหญ่ที่สุดบ่เอาตัวใหญ่
ครับผม พูดอะเบิ่งเอาเบิ่ง
เอาตัวใหญ่บ่
เบิ่ง
เออตัวใหญ่ที่สุดแหละ
ตัวใหญ่ที่สุดครับผมเป็นว่าจะสั่งตัวใหญ่
เอาแม่
เออใหญ่สุดหั่นละเอา
ที่สุด
เดี๋ยวเพิ่นเอาตัวนึงนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
ป้าด บึกก็ได้ครับผมพี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับผมเบิ่งปลาจีนครับผมตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งเอาครับอุ้ย
ปลาจีนเอา
มีหยังครับผม อยู่นี่มีหยังเกิดขึ้นครับ เพิ่นเจียหยังขึ้นมาครับผม เต็มแล้วบ่ เต็มแล้วบ่นี่ พี่น้อง ดึงปลาขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับผมนี่เบิ่งเอา เออ เออเอา เอาดึงเออปาดพี่น้องครับผม สุดแล้วสุดแล้วครับ
เอาไปยังสามขอไปเสียติ
ช่วงดึงงานขึ้นครับผมก็จะมีกระ โดดไปบ้างออกไปเนี่ยตัวนี้ออกไปปล่อยออกไปครับผม เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เล่นไปน้ำเลยครับเบิ่งไปน้ำครับผม อาญาแท้ครับอาญาแท้พี่น้อง นี่ครับแค่เดียวแล้วครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วติดตามครับพี่น้อง บ่โดนอีกบ่โดนแต่ว่าโดนอยู่ ก้อนใหญ่พุ่นบ่ ก้อนใหญ่พุ่นบ่นี่เอ้า ก้อนใหญ่พุ่นบ่นี่ มันคือทิ้งแม่นบ่เป็นบ่คือทิ้งแม่นนะครับ แม่นบ่ ประตูหน้าบ่ ประตูน้ำจืดนะ ไม่หยังอายะ ทางปูนบอกว่า ทาง
ผมได้ปลาทูหน่อยตัวนึง
มาครับผมเริ่มเจ็บเริ่มงุ้มหากันแล้ว นี่ครับ โอ้อยากเบิ่งผลงานได้ครับอยากเบิ่งตอนเรียบร้อยเอา
เดือใส่เลยบ่เนี่ย
เห็นแล้วแล้วครับผมป่าเพิ่นจะได้หลายซำใด นี่ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับเอาร้อยโลบ่
เอาร้อยโลพ่อ
อ่ะที่เหลือเนี่ยเอาคือเก่า
ที่เหลือก็เอา
<laughs> เอาร้อยโลพ่อตัวที่เหลือเนี่ย รีที่เกินไปเอาคือเก่าครับผม
คือเก่า
<laughs> ปลากันสิประมาณนี้ครับผม นี่ มาอีกแล้ว แหแรกนะครับนี่แหแรกครับผม
ตัวงามอยู่ดิ
แหแรกครับ
แต่หลามมันมันไหลมันบุก
ตัวนี้บ่ทันได้หลายแล้วครับนี่อันนี้บ่ทันได้ อันนี้เก็บตอนมันกระโดดครับผม <laughs> ตอนกระโดดตอนเขา ทีมงานเพิ่นได้ดึงงาครับกำลังรุ่มกันอยู่พุ่นพี่น้อง กำลังรุ่มกันกำลังรุ่มครับผม
ปลาในถุงข้างในในแหก็คักนี่แหละนี่
ผมว่าอยู่ในถุงก็มีสองเที่ยเราอยู่ดิ
<laughs>
ในถุงนี่
เอาไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ แหแรกแหแรกครับ
ปลาในแหอย่างเดียวปลาใน
นี่ปลาจีนครับผมบ้านนี้สองตัวเพื่อนว่า
เอาจับจอมบ่เนี่ย
ดังไฟไปพร้อมเด้อ ดังไฟไปพร้อมเอาแต่ลูก
ตอนนี้กำลังโอ้ยคือวางจังเอาตะลูกขึ้นมาบ่ โอ้ย เพื่อนว่าจิตุ่มคอยตุ่มคอย
ลงปลากับพันเดียวนึงเนี่ยด่างละ
ดึงขึ้นมาครับผมพี่น้อง
ไหนล่ะ คนน่ะ
ตุ่มมาทีละพื้นครับผมพื้นแรกพื้นแรก
มาตู้ตีนเข้ามา
เดี๋ยวขึ้นไปทางใดครับ
ไหวบ่ดิ
เฮียนี่เสียวไปขึ้นทางใดครับ
โอ้ไหวบ่ล่ะผู้เดียวอ่ะ
ทางใดขึ้นง่ายทางใดขึ้นง่าย ขึ้นได้บ่
แต่ว่าเงียงปลาสวายเด้อ
พี่บอกมันขึ้นง่ายเว้ยหน่อย
แต่ว่าเงียงปลาสวายเด้อน่ะแทงหลังมันน่ะ
โอ้พี่น้องครับผม นี่ห้อมนี่ มามาครับผม
เตะข้างเนาะ
นี่ขึ้นมาห้อมนี่น่าจะง่ายนี่โอ้พี่น้องครับผม
ไปหาไปช่วยกันตัว
โอ้ขึ้นมาได้รอกผู้เดียว
ไม่ทุนไม่ทุน
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ไม่ทุน
นี่ ตุ่มมาอีกแล้วปลดแล้วไปอยู่ข้างบน
เอาตัว
<laughs> เอามา นี่ห้อมนี่เราจะขึ้นง่ายโอ้ อายะครับผมอายะ เอออายะของแท้ครับผมต้องไปซอย
ใส่ใส่เสื้อ
<laughs> หาคนซอยแล้วครับ ปัดโทษท่าน
ติดกองหนุนเนี่ย
<laughs> ระวังเจ้าลมเอาไม้หนีออกเนี่ยนี่มันจะลื่นใจเด้นบ่บ่ฟังซ้ายนะเออนั่นแหละ อันตรายไหมนะอันตรายเออเอาออกไปไกลๆนะมันยังทิ่ม ล่ออยู่เมื่อกี้นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
บ่พื้นปลาดัง
เอาขึ้นมาครับแหแรกบ่โทษใดครับนี่แหที่สองนี่ครับผม
เออ
เออเดี๋ยวขึ้นมาจังใดครับ เดี๋ยวขึ้นจังใด พี่ <laughs> น้องเดี๋ยวขึ้นจังใด ไหวบ่นี่ดึงมาไหวบ่นี่
คนละดัง แม่นบ่
ข้างเหือนก็เอาต้อยแล้วครับข้างล่างตุ่มต่อแต่ว่าข้างสองคนนี่สิเอาขึ้นบ่ไหวผมว่านี่ อืมบ่น่าไหวครับ
เว้ยไปไฟไป ไม่มันออกขึ้นมาได้ทางนี่ขึ้นนั่น
นี่คือข้างเก่านี่ล่ะ ปาดโอ้ยมันฆ่าอยู่นี่เลยสิ
เบิ่งเอาครับผม จาก อาญะครับผมอาญะ พี่น้องอาญะ โบยป่าครับผม ป่าพร้อมหญ้าพร้อมแต่ว่าป่าหลายครับ เอาอีกบ่อาจารย์ผู้ที่เสริมกำลังเสริมเอาไปรวดเพิ่นซอยเพิ่นถึงมองรถเออ เบิ่งเอาครับ สวายหน่อยครับผม อืม แต่ว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นว่ามีป่าปึงปนมาตัวนึงอยู่เพิ่นจับไว้แล้วปั๊บ ไอ้ แต่หูแต่ดำมันสิเป็นแต่ดำๆครับ อันนี้โมแมนครับผม ปาดเบิ่งเอาครับผมนี่แหที่สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวที่มีผู้ใดห้องอีหยังนี่ ห้วย หู ตั้งหุ่นห้อง อิหยังบู้ครับ เอา พี่น้อง เดี๋ยว เพิ่นปลดแหแหลกเพิ่นแล้วอยู่ครับหญ้านะครับแหแหลก <laughs> เบิ่งเอาครับผม เออแหที่สองมากองไอ้เนี่ย <laughs> เอา ไปติดตามต่อครับผมตั้งหุ่นห้องอิหยังบู้ว้าห้อง ห้องคักอีหลีครับผม ไม่ยังถือสะดุ้งเพิ่นบุนี่
อยู่นี่บ่มีปลาปลาสวายเด้อบัดนี้มีแต่ปลาอีสกเด้
คือใส่แหไหน
อยู่แหเนี่ย พอมันมันอยู่ใต้แห
จัดมา นี่แหที่สามครับผม ผมเหลือตัวผู้ปวดเด้แหแรกบ่ได้แล้วอยู่ครับผม พี่น้องแหสามขึ้นมาแล้วนี่
เดี๋ยวไว้นี่บอกขึ้นมา
เออ
มาน้ำแข็ง
ขึ้นเรื่องตัว
อ่าแหสามขึ้นมาแล้วครับนี่
ปลดได้ แหมดังว่าได้ปลดยังอากลากอยู่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้มาต้องอยู่ที่แหสองแหแรกนี่ <laughs> บ่แล้วอยู่บุญ
ว่าไว้ก่อน
พี่น้องแหแรกบ่แล้วอยู่ครับผม แหสามขึ้นมา
กูดิ
โอ้หลายตัวอยู่นี่ครับผมหลายตัวอยู่แหสามครับ แต่ว่าแห <laughs> เหลือตัวผู้ปวดครับผม
ดังกันจะไม่ได้เผาปลาเพราะเผาด่างเอาแตะปลาก็ได้อยู่
เออเออเออจัดไป
ด่างละห้าพันอยู่ดอก
<laughs> อ่าแหซีครับผมพี่น้องกำลังกำลังไปต้อมครับแหซี
ปากข้อการเพิ่มเหนียวมาโลด
ครับผมพี่น้อง อันสุดท้ายเพิ่นบอกว่าบ่มีครับพื้นสุดท้ายป่าออกเพิ่นว่าซั่น เพราะว่าตีนแหมันลอยครับผม บ่มีป่าเหลือเลยครับพื้นสุดท้าย ก็สิจบคลิปกันพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งลงป่าอยู่ไอ้ ใส่ละ นู่น สี สมพรครับผม กลุ่มพะว่าปีครับ ผมมา อ่าไปทายผุนทายบ่ได้ครับผมพี่น้อง บ่อเพิ่นกว้างบ่อเพิ่นใหญ่ ก็เลยมา มาอยู่กับทีมงานเพิ่น คุ้มฟังครับเอาแหคุ้มครับผมดึงหญ้าขึ้นก็ได้อยู่ครับผม เออพี่ป่าซุ่มหนึ่งด้วยนี่อันที่ดึงขึ้นตั้งหากนะครับอยู่ในกระชังนี่ตั้งหากครับผมนี่ในกระชังนี่ครับ นี่ครับ เออดึงขึ้นก็ตั้งหากในกระชังก็ตั้งหากครับ อ้าวมันมันกันอยู่ครับผม กับทีมงานเพิ่นเอาย่อครับ เออติดตามครับผม ขอจบคลิปเดินทางต่อครับ ที่พ่อกันไหมครับผมพี่น้องติดตามครับ ถ่ายตลอนตลอนครับทั้ง YouTube ครับผม ตะนายผ้าตลอนทางเพจครับผมพี่น้องติดตามครับผมสวัสดีครับผมก็ยังสู่ต่อยนะครับผม สะดุ้งครับผมเมื่อเอานี่สะดุ้งนี่ครับ เพิ่นยังสู่ต่อยอยู่ครับผม
ไปเอาวันสุดท้าย
เออเอา
อ่อนล่าแล้วบัด
สู่ต่อไปครับผมแต่ผมขอตู่ก่อนครับผม
เอานี่จักบาทแดงนี่ จักบาทแดง